อ้าว ผมนึกว่ามานำคุณครูเด้นี่
บ่ สิถือว่าหลงมาไกลค่ะ
แมวเอ้ย แมวหลงโคกมาครับนี่ หาเจ้าของบ่ทันเจอนี่ เอาละครับ ที่ล่อมันมาหาผมนี่ ปกติสัตว์นี่กับผมนี่ถืกกันดีคัก นี่ นั่นๆๆ มาแล้ว มาใกล้ตัวแล้ว มาใกล้ตัวแล้ว แมว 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 นี่นั่น เงี้ยว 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 ขนาดใกล้ได้แล้ววันนี้ ใกล้ได้แล้ว เงี้ยว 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 ขี้เดินครับได้นี่ เงี้ยว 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 อย่ากัดเด้อ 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 หยอกซื่อๆ เด้อนี่ หยอกซื่อๆ เด้อนี่ แกะ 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 แมว แกะแมว แกะแมว แมว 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 เห็น เพื่อนน่ะ หยอก มักเล่น มักหยอก มักหยอก เพื่อนน่ะ จักมาแต่ไส โอ้ย จักเล่นท่าหยังแน่นี่ ฮะ เพื่อนน่ะ จัก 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 จักเล่นท่าหยังแน่นี่ แมวหลงบ้านตัวนี้ เฮ้ย แมวหลงบ้านนะ แมว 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 หลงบ้าน เอ๊ะ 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 เอา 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 เฮ้ย เอา เอา เจอของเล่นแล้ว เอา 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 แมว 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 นี่เด้อ เด้อ แมว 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 ไปไส ไปไส เพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะ เอา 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 ชื่อหยังนี่ ชื่อหยังนี่ น้องแมวเอ้ย แมวเอ้ย แมวเอ้ย ชื่อหยังวะ นี่ครับ นี่มันหลงบ้าน อย่าไปใกล้หมาเด้อ หมาสิงับเด้อ หมาแล่นผ่านหน้ามา อย่าไปใกล้เขาเด้อ เขาสิงับมึงเด้ กลิ้งกลิ้งกลิ้ง อย่าไปใกล้เขาเด้อ เขางับเด้ เห็นหมาตัวใหญ่มากครับเมื่อกี้นี่ มาซ่อนแล้ว มาซ่อนแล้ว มาลี่ มาลี่ มา เขามาลี่ เขามาซ่อนไว้ เออ ลี่ เออ เขาสิงับ เขาสิงับ อย่าออกไปเด้อ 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 ตัวใหญ่เด้อ เอาบุ้งเด้อ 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 ครับ ตอนนี้เขาเห็นหมาบ่กล้าออกไปแล้ว หมอบแล้ว หมอบแล้ว ย่านหมาตัวใหญ่ อย่ากัดเด้อ อย่ากัดเด้อ กัด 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 โอ้ย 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 ขึ้นมา